สุขสันต์วันแม่นะคะ เย้
เย้
ก็ ขอให้คุณแม่ทุกๆคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขเฮงๆรวยๆนะคะ แล้วก็ขอให้เด็กๆทุกคนมีความสุขในวันแม่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ก็ ก็ขอให้ทุกๆคนมีความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆเฮงๆรวยๆแล้วก็ดูช่องเราต่อไปนานๆนะคะ
เฮงๆ ไวเด้อ
ก็ ก็วันแม่ปีนี้เจนนี่โรมีอะไรจะพูดไหมคะ
อ่าก็ขอให้แม่ทุกคนนะคะมีความสุขรวมถึง แม่ของ ใครหลายๆคนนะคะรวมถึงแม่ของตัวเองด้วยค่ะ
ค่ะ เย้งั้นก็
โอ
สำหรับวันสำหรับวันแม่ปีนี้นะคะพวกเราทั้งสองคนก็ได้เตรียมละครสุดพิเศษไว้ให้ทุกคนดูด้วยนะคะว่า
้ ใช่ค่ะ
วันแม่ปีนี้เราควรทำอะไรกันบ้างเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ เย้อย่าลืมกดไลค์ไปแชร์กันทุกท้ายก่อนด้วยนะเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปเด้อบายเจอกัน
ต้อง
เออเช้ารับตื่นเปิดไฟ เธอ
แต่
ตื่นได้แล้วขี้เศร้าวัน
เปิดปลุกฉันทำไม
วันนี้วัน วันนี้วันแม่นะต้องตื่นเช้าสิวันนี้วันแม่
เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยเราจะทำยังไงดีวันแม่ปีนี้แม่รู้จะทำอะไรให้แม่เลย
ดีกว่านะ
ฉันไม่รู้จะทำอะไรให้แม่เลยอย่าเธอ อืม
ฉันมีไอเดียนะ ฉันว่าเราควรให้ดอกไม้แม่
ดอกไม้เหรอ ปีที่แล้วก็เพิ่งให้ไปฉันคิดว่าเราจะมาลองทำแบบว่าเซอร์ไพรส์ไหมเวลาแม่เข้ามาก็จุดพลุอ่ะไหนลองคิดภาพตามสิ
อย่าเลยเธอมันลงทุนเยอะอะ
ไม่หรอกลองดูไหนลองคิดก่อนที่แม่จะเป็นยังไงนะเอ
นี่มันอะไรกัน What happens?
จ้าเอสุขสันต์วันแม่ค่ะ
อะไรจะไม่รู้อะไรกันนี่อะไร ไม่ไม่ไม่พี่นะนี่มันอะไรกัน
เอิมฉันว่าเราไม่ปลอดภัยแล้วล่ะนะ
และนี่มันอะไรกัน ถ้านี่มัน no in your time what just gets now
เป็นไงไอเดียเขา
ฉันว่ามันไม่ดีเลยอ่ะ เดี๋ยวแม่ฉันเป็นลมหัวใจวายตายก่อน
อืมงั้นงั้นงั้น
แพงไหม แบบอลังเกินไปอ่ะ
อ่างั้นเอาอย่างนี้ไหมล่ะถ้าพวกเราแบบว่า เอาแล้วพวกเราลองแบบว่าทำงานบ้านทั้งหมดเลยดีไหมล่ะ นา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 
อุ๊ย
อะไรกันเนี่ยลูกว่าเป็นทำอะไรกันอยู่ลูกว่าเป็นบ้าได้เหรอลูกว่าเป็นจับแม่จะไม่มอบเลยนะเป็นบ้าแล้วนะแม่ ลูกลูกต้องรีบไปโรงพยาบาลบ้าแล้วนะ
เดี๋ยวนะแม่หนูไม่ได้เป็นบ้านะคะหนูแค่แบบว่าอยากทำงานบ้าน
อยู่แต่นี่แหละแม่ไม่ทุกข์ตัวเราตัว
แม่นี่แม่นะ คะหนูอยากทำอะไรดีๆให้แม่สักครั้งนึงเนี่ยแม่หนูกำลังจะล้างแอปเปิลมาให้แม่กิน
ไม่ได้นะนะนี่มันบ้าไปแล้วทำเพชรมาขนาดนี้หรอแต่นี่แหละนี่พวกเธอต้องไม่นี่
แม่นะแม่จะทำอะไรหนูน่ะแดดดี้โรด้วยเลย นี่เนี่ยแดดดี้ เฮีย
หนูไม่ได้ผิดสักไหนอะ
แอปเปิ้ลมา
อันนี้เอ็นเป็นตามมาดีแหละนะพวกเธอสองคนเอามันมาวางไว้สักมาก ตามมาแบบนี้เลย จะจะเรียกรถพยาบาล ให้เราค่ารถพยาบาลมาสิทั้งสี่พันนูใช่ไหมคะดิฉันคือดิฉันเจอเด็กมาสองคนนะวันมาแล้วส่งนี่นะจ๊ะค่ะคุณค่ะ นี่แต่ไปโรงพยาบาลบ้านเดี๋ยวพวกแซ่เดี๋ยวพวกฉันมันแปลกฉันฉันฉันจะร้อง
เธอคิดว่าไง
ฉันว่ามันไม่ดีนะ เพราะว่าแบบแม่ฉันก็ไม่งั้นแม่พวกเราก็คงแบบ คิดว่าพวกเราบ้าไปแล้วแน่ๆเพราะพวกเราไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนอะ
อืมงั้นพวกเรามาอบเค้กให้คุณแม่กันไหมล่ะแม่จะชอบเค้กนะ เอาล่ะโอเคพวกเรามาทำเค้กกันเลยฉันจำได้นะฉันไปดูที่ในเน็ตมาอะไรอย่างแรกก็จะต้อง วางถ้วยส่วนผสมเอาไว้ก่อนโอเค วางไว้ตรงนี้ฟึบโอเคฉันต้องใส่ผสมลงไปโอเคใส่ใส่นมเลยอะไรฉันใส่นมเข้าไปแล้วก็คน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 ใส่น้ำตาลยี่สิบซองโอเคพอแม่ชอบหวานๆใช่ไหมล่ะก็ใส่หวานๆไปเลยอะไรแล้วก็ใส่ตรงนี้ไปเลยอืมใส่เกลือสเต็กคาราเมลสักสิบกรัมนะแล้วก็ใส่แบบว่า อ่าอันนี้จะเป็นผงแป้งฟูอะไรผงสักอย่างขาวๆนะ แล้วก็อันนี้อะไรน้ำมันใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไปเตาจะได้แรงๆอ่ะ แล้วก็ต้องใส่ผลไม้ด้วยโอเค เธอล้างผลไม้ฉันจะเตรียมเตาอบให้อืมเอาเตาอบตรงไหนดีอ่ะโอ้ยเริ่มเปิดเบเกอร์เปิดก่อนโอเคเรียบร้อยเอาล่ะเธอใส่แล้วใช่ไหมเอาล่ะโอเคเอาล่ะ ready ready ใส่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 โอเคได้แค่มาแล้วแล้วก็เอาเข้าเตาอบไปเอาล่ะมาดูซิว่าเตาอบเราจะสามารถใส่ได้ไหมปึ๊บ
เอาเข้าเตาอบเลยเธอ
เอาเข้าเตาอบแล้วเอาล่ะปิดเลยเอาล่ะกดปุ่มไหนนะ เธอกดเป็นใช่ไหมอ่ะกดเลยกดเลยอืมฉันกดเองก็ได้อย่าโอเคก็ตรงนี้อืมเธอถ้าไม่โอเคแล้วพวกเราไปนั่งดู TikTok กันไหมฉันรู้สึกว่ามันน่าเบื่อในการแบบว่านั่งมองเค้กมันคงไม่ไหม้เหมือนในละครหรอกปะปะ ไปดู TikTok ดีกว่าไหนดูซิว่ามีคลิปอะไร in trend บ้างถ้าจะคลิปอะไรก็บอกกันด้วยละกันนะอืมไหนดูซิมีอะไรบ้างไหนดูซิเพจวันนี้มีอะไรบ้างเอ่ย กลิ่นอะไรไม่ไหม้หรือเปล่าเธอฉันได้กลิ่นอะไรไม่ไหม้นะเธอได้กลิ่นปะอืมกลิ่นมันเหมือนมันน่าจะมาจากเตาอบหรือเปล่า ไม่นะไฟไหม้
เออไฟไหม้ไฟไหม้รีบเรียกรถดับเพลิง เราจำได้มีที่เอาไว้ดับเพลิงอยู่
ถังดับเพลิงอะนะเร็วๆหาแล้วมันอยู่ไหนอะแล้วฉันใช้ถังดับเพลิงไม่เป็นด้วยมันต้องปิดยังไงนะโอ๊ยทำยังไงดิฉันใช้ถังดับเพลิงไม่เป็นแม่นะบ้านไฟไหม้
ฉันว่ามันไม่ดีนะเดี๋ยวบ้านพวกเราไหม้กันพอดีอ่ะพวกเราไม่ค่อยถนัดการทำเค้กที่สีนานๆทีเราไม่ได้ทำน่ะ
อืมก็จริงก็จริงเราทำอะไรดีล่ะหรือว่าพวกเราจะมาตั้งใจเรียนให้ได้เกรดดีๆกันไหม คุณแม่คะดูสิค่ะพวกเราได้เกรดนิยมอันดับหนึ่งนะคะได้ top หนึ่งของแบบว่าห้องเลยนะคะ
เฮ้อะไรนะพบ
นี่สิแม่ดูนี่คะหนูได้เกรดสี่ด้วยนะ
เป็นไม่ได้พบจะก่อนนั่นน่าแสนไม่เชื่อพวกจะ
ไม่ได้โกง
ถ้าแพ้ได้ดียังไม่นักฟบในห้องเงี้ยฉันจะโทรบอกคุณพวกเพลาโทนักโคจะมีแต่เชื่อจะมีรู้คิดก็แบบนี้ยี่สวัสดีค่ะคุณครูรู้ก่อนพระจะมาจำภาษาใหม่ได้ไงจะทำจะ
ไม่นะแม่ใจเย็นๆก่อนเราไม่ได้โกง
แม่
นี่พวกตัวพวกหมายถึงไปเนอร์อะไรนะคะมันมีหรอไม่จริงไม่จริง
อืม ฉันว่าไม่น่าดีแล้วแหละแม่เราแม่เรา อ้าเก้าหนึ่งหนึ่ง
ฉันว่าไม่ดีนะพอดีว่าเดี๋ยวแม่สนุกแล้วโทรหาครูอีกอ่ะเดี๋ยวโอ้น่าจะน่าจะทำไปถึงตำรวจได้เลยเก้าหนึ่งหนึ่งเนี่ย
อืมงั้นพวกเราจะทำอะไรดีล่ะอืม
ก็เขียนจดหมายสีง่ายๆดีแม่เราเราน่าจะแสดงออกได้แล้วก็ดอกไม้ประดับหน่อย
อืมก็ติดตอนนี้แม่ไม่อยู่เราจะไปทำกันไหมล่ะ
ได้เลยไปทำกันเถอะ
เย้ไปกัน
นี่ฉันเตรียมกระดาษแล้ว
โอเค
ฉันเตรียมกระดาษให้แล้วไป
ไปกันเลย
เรามันโต๊ะ
เอาล่ะเตรียมดอกไม้
วางจดหมายลงไปเลย
โอเคเตรียมดอกไม้นี่ดอกไม้สวยมากเลยแม่น่าจะชอบนะอะไร
นี่
เพราะว่ามานั่งรอแม่กลับบ้านกันเถอะนั่งอยู่
นี่จดหมายเรานี่คือจดหมายเธอ
โอเค นั่งเลยเดี๋ยวแม่ก็กลับบ้าน <laughs> แม่ต้องภาคภาคภูมิใจแน่ๆเลย ฉันเก็บมาแล้ว
เอ๊ะแล้วพวกมันน่าอะไรกันตรงนี้
คุณแม่คะ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะคุณแม่
สุขสันต์วันแม่ค่ะ
เย้สุขสันต์วันแม่นี่หนูซื้อนมเย็นให้แม่ด้วยค่ะ
สุขสันต์วันแม่ อุ๊ย
ที่หาพูดจ้าหนูแดนี่โห อ่ะขอบคุณจ้า
เอาล่ะแล้วก็เรามีจดหมายให้คุณแม่นะคะอ่ะเดี๋ยวนี้เราเอาจดหมายให้เลย
นี่ค่ะคุณแม
นี่ค่ะคุณแม่
่
วิภาพนันแม่เป็นนะจ้ายี่ขอบคุณนั่นอย่าไม่ขอไปขอบคุณนะปนันจะมาฮิฮิ
โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับละครวันแม่ค่ะเย้ เย้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะแล้วก็ขอให้วันแม่ปีนี้ทุกๆคนนะคะมีความสุขสุขภาพร่างกาย
มีความสุข
แข็งแรงแข็งแรงนะคะก็ขอให้เงินทองไหลมาเทมาเฮงๆรวยๆกันนะคะทุกคนแล้วก็ขอให้ติดตามพวกเราทุกคนนะคะกันไปนานๆนะ เย้
เย้
เย้ก็สำหรับวันนี้นะ
ทุกคนที่ ติดตามนะ เราจะได้โมเดล VTuber เมื่อทุกคน
เอิ่มทุกคนไม่ต้องสนใจนะคะ
เอิ่ม
มันเป็นแค่พ็อป
ไม่ต้องสนใจหรอก
พ็อปประกอบฉากค่ะ ประกอบฉากจริงๆนะคะ
เอาเลยไหมคะ นี่แบบเห็นพ็อปมันเกะกะกดเลยค่ะ
อืม ได้แบบหนึ่งโอ้ยมันไม่ใช่พ็อปแล้วอ่ะ อุ้ยสวยซะด้วยเนี่ยพ็อปเนี่ยอืมพ็อปสวยอะค่ะขอเก็บ
กดเอาเลยค่ะ ออกจากบ้านเห็นแล้วแบบ
เก็บไว้ได้ไหมอะพ็อปสวยอะ
เอาออกเถอะเห็นแล้วมันแบบไม่เหมาะนะเอาออก
โอเค ไปแล้วเรียบร้อย โอเคเอาล่ะก็ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็ เราพวกเราทั้งหมดนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเป็นวันแม่ที่ดีนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน มีความสุขกับวันแม่นะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
เย้ โอ้โหจบสักที